กินข้าวกันค่ะ แกงหน่อไม้เผาค่ะวันนี้ ฝีมือข่อยเองพี่น้องแกงหน่อไม้เผา นี่ผัดหัวไชเท้า
สองเก้าเก้าสาม
พริกน้ำปลา แล้วก็
สามปันเหรอ
ผัดกะหล่ำปี
สามปันขวาสั่น
พริก ปลาร้า ข้าวเหนียว
แปลงไหวแล้วจ้ะ
มันหนัก
สองเก้าเก้าสาม
เจอค่าค่าไฟเขาให้
สามปัน
กลืนข้าวแทบไม่ลงคอ
กินปะอะปุกปุกปุกปุจิอากิกิ ให้ไม่ไม่เหมือนเดิมเพราะเดือนหนึ่งเดือนที่แล้วนี่เท่าไหร่อะ
สองพันเท่าไหร่ไม่รู้
สองพันเจ็ดเหรอ เดือนที่แล้วสองพันเจ็ด
แพงไปหน่อยนะคะค่าไฟเดือนนี้ สามพันก็ว่าได้
มันไม่มีใบตรงใบเสร็จที่ว่าจ่ายแล้วว่าไม่มีไม่มีแต่ใบนั่นอย่างเดียวเลยค่ะ ใบ เราต้องจ่ายอย่างเดียว
ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแบบ สุกสุก เพราะว่าต้มพร้อมกับนึ่งข้าวเหนียว
อืมกินข้าว แล้วกินข้าวหม่ำเหรอ
ส่วนนี้คือ ข้าวเหนียวที่นึ่งใส่กล้วยห่าง นึ่งพร้อมกันนะเอากล้วยไว้ข้างบน กล้วยห่าง
ต้องเอาข้าวลูกลากกินก่อนเพราะว่าฉันกินนานเพราะว่าเจ็บเหงือก
ไปกินอะไรมาเจ็บเหงือก
ขนมกระยาศาสตร์
ยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้ว ไม่อยากเนี่ยอยากไม่อยากไม่พอไม่อยากจะ แดดผู้หญิง
เป็นแต่กินข้าวโลด
ข้าวให้เบบีกินก่อน
กินไข่ต้มมันก็จะหน่อมแน้มไปหน่อย
นั่งกินข้าวแล้วจะออกก่อน
อันนี้ก็อยากกินแล้วมันเผ็ดกลัวปวดท้อง
กินข้าวเหนียว
ไม่เห็นมีเผ็ดเลย
จึ๊กอะ
ระวังนะแมรี่
จุ๊กจริงอ่ะจุ๊กจริงเอาลูกโดดมายัง
มันเจอลูกโดดหรือเปล่าใช่ใส่แล้ว
เธอกินอ่ะ
ลูกโดดเรานะ
ลูกใช่ลูกโดดของเรา
เออ
ระวังนะปวดท้องนะเนี่ยหน่อไม้ด้วย เห็ดเข็มทองด้วยใช่ไหม
เห็ดเข็มทองของ
เห็ดฟางก็มีดอกเบลเลอร์บาร่า
เห็ดเข็มทองอ่ะคู่อริของฉันอ่ะ นอกจาก
เอ้หน่อไม้อย่าง
นอกจากทอดกรอบแล้วก็ฉันกิน
แกงหน่อไม้เผา ไม่เหม็นหรอกนะ เพราะว่าคั้นอย่างดี ข่อยละมีฝีมือได้พี่น้อง แกงแซ่บแซ่บตัว ก็กินไปสี่ไข่เหลืองอีกใบหนึ่งอะ เอาไข่ขาวไว้ให้แมรี่เขาอะ
ไอ้จิ้วเฟือไอ้บุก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 เนี่ยจิ๊ก
นี่นะ ถ้ามันพลาดไปแล้วมันถูกมือนะเนี่ยเข้านะเนี่ยที่ไอ้นั่นเนี่ย
โอ้น่ากินนะ
กินให้หมดทุกอย่าง
มะเขือก็น่ากินน่ากินลูกใส
มะเขืออร่อยอร่อยหวานหวาน
อืม
นั่นแหละอร่อยอร่อย
มะเขือ
หวาน
มากเลยไอ้ผัดผักกาด
มะเขืออร่อยกว่าแตงอีกอ่ะ
อืมหวาน
อร่อยมากเลย แล้วแม่เข้าที่หลังยายไม่ปิดตูนะ
กินหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
ป้าต้มไข่กินไข่แดง
เขาบอกว่ากินไข่ต้มน่ะดี
ไม่ เขาเลยต้มสุกมากๆสุก สุกซะจน เหลือเอ่ย
ต้มไข่แดง ต้มไข่แดงง่าย
โอ้ เนี่ยติดคอนะ ทำไมไม่ตักเอาเนื้อพริกไป เนี่ยพริกน้ำปลาน่ะเออ ก็บอกว่ามันหอมไม่ใช่เหรอพริกสีเขียว
ๆต้มเผ็ด
แก่เผ็ดไปหน่อยละ เบเบ้ครับ
ว่าเอ้ย
อ๋อกินน้ำ
อืม
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวก็ไม่เอาเยอะหรอก
อิ่มมากล้วยพอแห้งแล้ว
อืม
ไม่เห็นกินเลย จะอิ่มได้ยังไงคนกินยืนอยู่นี่ยังไม่อิ่ม ต้องซดเอาไปซดสิ ซดกินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้ก็นึ่งใส่ถั่วดำ ก็นึ่งใส่กล้วยพร้อมเลย
อืม อร่อย
นี่แปลนะ เจอยายเงือไปนั่นจ้ะ
มันหายละลายเลย เจ๊ก็ถึง
อืม
อืม จับ
ข้าวเหนียวกินกับแกงหน่อไม
บ๊ายบาย
้
ป้าอิ่มแล้วนะคะ กินข้าวแต่เช้าตู่เลยวันนี้
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน
ข้าวกับแกงไม่รู้
สวัสดีค่ะ